อันนี้ก็เป็นสามแพร่งสามแนวทางว่า อ่านหนังสือให้เก่งแล้วค่อยไปอ่านอย่างอื่นหรืออ่านอย่างอื่นทำอย่างอื่นให้เก่ง แล้วค่อยกลับมาอ่าน ตัวเองอ่านหนังสือ หรือเราจะทำเรื่องพร้อมๆกัน อันนี้เป็นการให้ความหมายของการอ่าน ในเชิงกว้างแล้วก็มาที่หนังสือในแคบเข้า คิดได้ไปเป็นเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ครับคิดได้ไปเป็นครับ พบกับBaawThiครับ บ่าวทิ จะมาพบกับท่านใน รายการ คุยการอ่านกับบ่าวทินะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับบ่าวทิ นะครับเป็น คนที่ชอบอ่านหนังสือคนหนึ่งนะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการแนะนำ การอ่านการเขียนให้กับเยาวชนอยู่นะครับ วันนี้คลิปแรกนะครับเราจะมาคุยกัน ผมตั้งประเด็นคำถามว่า แค่คำโกหกหรือว่าการอ่านสำคัญจริงๆที่ต้องตั้งเช่นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเคย มีคำถามในใจเหมือนกับผมว่าที่ สังคมเราหรือสังคมโลกก็ตามนะครับส่งเสริมการอ่าน ให้คนอ่านออกเขียนได้ เท่านั้นไม่พอยังส่งเสริมให้คนรู้จัก หาหนังสืออ่าน หรืออ่านเรื่องราวจากอินเทอร์เน็ต อ่านให้มาก การอ่านนี่มันดี การอ่านนี่มันช่วย เปลี่ยนชีวิตการอ่านนี่มันเป็นพลังการอ่านนี่เป็นความสุข คือนิยามการอ่านนี่ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดี นะครับ แม้ว่าสังคมไทยของเรานั้นตอนนี้ หรือที่ผ่านมาก็ตามนะครับ จะส่งเสริมการอ่าน แต่ว่า ยัง ไม่ค่อยได้ผลหรือว่าอาจจะได้ผลก็ได้นะครับเพราะว่า คนไทยเรานั้นใช้อินเทอร์เน็ต เยอะมากนะครับ วันนี้ BaawThiก็เลยจะมาตั้งคำถามนะครับถามตัวเองแล้วก็จะตอบให้ท่านผู้ชม ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับหรือท่านผู้ชม ถ้ามีความคิดใดๆนะครับก็ เดี๋ยวคุยกันนะครับ เน้นแสดงความคิดเห็นมาคุยกันนะครับ จากประสบการณ์ที่ อยู่ในแวดวงที่ส่งเสริมการเรียนภาษาไทยแล้วก็ส่งเสริมการอ่าน มา 20 กว่าปีนะครับ ก็มีคำถามนี้แหละนะครับยังคาใจอยู่ก็อยากจะมาตอบ ให้ตัวเองได้เข้าใจนะครับและท่านผู้ฟังก็ท่านผู้ชมก็ฟังไปด้วยนะครับทำความเข้าใจไปด้วย คือคำถามนี้มันสำคัญมากว่าที่สังคมเรายังไม่ประสบความสำเร็จในการส่งเสริมการอ่านจริงจัง หรือว่าโลกของการอ่านของเรายังไม่รับการพัฒนาเหมือนประเทศที่ เขามีการพัฒนาแล้วเขาเห็นความสำคัญในการอ่านจริงๆจังๆเรานั้น ต้องไปสู่จุดนั้นไหมหรือว่าการอ่านไม่สำคัญแล้วในยุคนี้ เลิกดีไหมเลิกส่งเสริมดีไหมนะ เลิกอ่านหนังสือดีไหมเพราะตอนนี้หนังสือดิจิทัลหรือการอ่าน ในแพลตฟอร์มต่างๆ ในอินเทอร์เน็ตนี่มันเข้ามาแทนที่ไหมอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไป ตอบคำถามเราที่จะไปตอบคำถามตัวเองว่า แค่คำโกหกหรือว่าการอ่านสำคัญจริงๆนั้น เรามาจำกัดความไม่เข้าใจตรงกันก่อนดีไหมครับว่าการอ่านนี่คืออะไร ในทัศนะของBaawThiนี่การอ่าน แน่นอนที่สุดอันดับที่หนึ่งเลยก็คือการอ่านหนังสือ เมื่อเราอ่านออกเขียนได้เราก็อยากจะอ่านสิ่งที่เราสนใจอยากจะหาคำตอบ นะครับ คำตอบสำเร็จรูปหรือว่าคำตอบที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจ ตอบปัญหาตัวเองได้นั้นอยู่ในหนังสือ เป็นหลักเป็นฐานทีเดียว แต่แน่นอนครับ BaawThiก็เช่นกันไม่ได้จำกัดว่าการอ่านจะต้องอ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับ เราอาจจะอ่านจิตใจตัวเอง เราอาจจะอ่านจากอินเทอร์เน็ตเราอาจจะอ่านจากการทำงาน จากประสบการณ์ที่เรา ทำไปแล้วเราก็มานั่งทบทวนมาอ่านดูว่าเราทำอะไรลงไป จะทำยังไงให้มันดีขึ้น นั่นก็เป็นการอ่านขั้นสูงทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องการอ่านจิตใจ ในการ ฝึกจิตใจในการภาวนาในการทำสมาธิอะไรก็ตาม ที่สุดแล้วก็คือเป็นการอ่านจิตใจตัวเอง อ่านให้ออกบอกให้ได้ใช้ให้เป็นเหมือนที่พระท่านว่า นะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านนี่มันมีความหมายกว้างมาก แต่อย่างไรก็ตาม ในที่นี้BaawThiขอจำเพาะเจาะจงไปที่การอ่านหนังสือซึ่งเป็นพื้นฐานเป็นหลักเป็นฐาน คือมันเป็นบทเรียนนะครับเป็นบทเรียนสำคัญก่อนที่เราจะไปอ่านอย่างอื่น ถ้าเราอ่านหนังสือได้เก่ง วิเคราะห์วิจารณ์ เชื่อมโยงได้ดี สรุปความได้คมชัด BaawThiเชื่อว่าเราสามารถที่จะไปอ่านอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนังสือได้ดี ดีทีเดียวหรือดีมากทีเดียว นะครับ แต่แน่นอนครับ ทุกทฤษฎีมีข้อยกเว้น เราอาจจะไปอ่านอย่างอื่นหรือทำงานเก่งประสบความสำเร็จก่อน แล้วค่อยมาอ่านหนังสือก็ได้ นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือ เราจะอ่านหนังสือไปด้วยทำงานไปด้วย แชร์ประสบการณ์จากการอ่านไปด้วย แชร์ให้กับตัวเองนะครับ เราก็จะเก่งทั้งสองด้านไหม อันนี้ก็เป็นสามแพร่งสามแนวทางว่า อ่านหนังสือให้เก่งแล้วค่อยไปอ่านอย่างอื่นหรืออ่านอย่างอื่นทำอย่างอื่นให้เก่ง แล้วค่อยกลับมาอ่าน ตัวเองอ่านหนังสือ หรือเราจะทำไปพร้อมๆกัน อันนี้เป็นการให้ความหมายของการอ่าน ในเชิงกว้างแล้วก็มาที่หนังสือในแคบเข้า นะครับเอามาที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับว่า แค่คำโกหกหรือการอ่านสำคัญจริงๆเราจะมาพูดถึงการอ่านหนังสือนะครับ ที่เราส่งเสริมการอ่านต้องเป็นนักอ่านอย่างไรนี่ เราลองมาทบทวนดูว่า BaawThi คิดว่าไม่ใช่คำโกหกหรอกเป็นเรื่องจริงแน่นอน แต่เรื่องจริงนั้นเราต้องให้ค่าว่าเป็นเรื่องจริงเฉพาะบุคคลเฉพาะกลุ่มหรือว่าเรื่องจริงของคนทุกคน ถ้าเราไปสำรวจว่า คนที่ ได้ทำงานได้เปลี่ยนสถานะ จากครอบครัวอย่างผม เป็นลูกชาวนาได้ไม่มีโอกาสได้ทำงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ชาวนา ยกตัวอย่างตัวเองนี่ชัดเจนว่า ถ้าผมไม่ได้อ่านหนังสือ ไม่มีทางเลยครับ ป่านนี้ผมก็ยัง จะต้องเป็นชาวนาอยู่ แต่แน่นอนถ้าผมเป็นชาวนา และผมอ่านหนังสือด้วย อ่านเหมือนตอนนี้ ตอนที่เปลี่ยน อาชีพจากพ่อจากแม่มาทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่อาชีพ ที่เกิดมาพร้อมพ่อพร้อมแม่นี่ นั่นแหละครับ ผมว่า ถ้ายังอ่านแบบนี้อยู่ผมอาจจะเป็นชาวนาที่ไม่ใช่ชาวนา แบบดั้งเดิมแล้ว ผมจะต้องเป็นชาวนาอีกแบบหนึ่งแน่นอน ถ้าพื้นฐานการอ่านหรือประสบการณ์การอ่านหนังสือของผมนั้น มุ่งที่จะพัฒนาการทำนาให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นคนอ่านหนังสือนี่ บางทีมันก็เป็นดาบสองคมนะครับ พ่อแม่อยากอาจจะให้ทำกิจกรรมการงาน อาชีพ ที่พ่อแม่สร้างไว้เป็นหลักเป็นฐานให้มาสืบต่อ แน่นอนครับ ถ้าอาชีพนั้นยัง ไม่ใช่อาชีพในฝันของลูกแล้วลูกก็เมื่อลูกอ่านหนังสือหรือศึกษาหาความรู้มากขึ้น ลูกก็ย่อมที่จะ มีทางเลือกมากขึ้นไม่ใช่เฉพาะที่จะมา ทำอาชีพที่พ่อแม่ได้เตรียมไว้ให้หรือมีไว้ให้ ลูกก็มีทางเลือกที่จะไปทำอย่างอื่น และแม้ลูกอ่านหนังสือมากๆแล้วลูกเกิดเห็นความสำคัญของอาชีพพ่อแม่ การกลับมาทำอาชีพที่พ่อแม่ทำไว้ให้หรือสร้างฐานไว้ให้นี่ เขาย่อมที่จะทำอาชีพ เดิมนั้นให้มันดีขึ้นได้ ให้มันเปลี่ยนไปให้มันพัฒนาขึ้นให้มันก้าวหน้าขึ้นให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้น นั่นก็แสดงว่า ไม่ใช่คำโกหกแน่นอนครับ การอ่านสำคัญจริงๆนะ เราลองมาไล่ดูว่าการอ่านนั้น มันสำคัญขนาดไหน มันก็เหมือนกับ เราจะเข้าไปป่าหาเห็ด ตอนน้อยๆย่ำน้อยๆเนี่ยBaawThiไปหาเห็ดน้ำพ่อน้ำแม่ แต่ก่อนไปหาเห็ดเนี่ยก็ต้องอ่านเด้ เราต้องอ่านเข้าป่าเห็ดเราต้องอ่านอะไรครับ อ่าน จากคำพูดของพ่อของแม่ อ่านจากคำบอกเล่า ของ ชาวบ้าน ว่าถ้าไปป่านี้นะ ป่านี้มีเห็ดอย่างแน่ป่านี้มีเห็ดอะไรบ้าง และป่านี้มีจุดสำคัญมีต้นอะไรต้นพะยอมใหญ่ มีโพนปลวกโพน ต้นข่อย คือมันจะ มีจุด ที่เห็ดแต่ละชนิดมันจะออกอยู่ในป่านั้น อันนี้เราก็ต้องอ่านใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ฟังเราไม่เรียนรู้เราไม่อ่านคำพูดไม่แปลความหมาย ของคำพูดของพ่อของแม่หรือของชาวบ้าน ญาติพี่น้องเราที่ไปเก็บเห็ดในป่านี้ ไม่มีทางครับที่เราจะไปหาเห็ดได้ เร็วได้ไวหรือว่า ได้เห็ดอย่างที่เราต้องการ เพราะบางพื้นที่นี่เห็ดมีเห็ด ปลวกเห็ดหนาเห็ดเข้าไข่ มันอยู่ คนละที่คนละจุด เพราะฉะนั้น การอ่านเนี่ย เหมือนกับเรามีแผนที่ถ้าเราอ่านก็เหมือนกับเรากางแผนที่ อ่านมาแล้วเรากางแผนที่แล้วเรารู้เส้นทางว่าที่จะไปตรงนั้นตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบหนึ่งอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม แต่ก็ลองคิดตามดูว่าถ้าเรา ไม่อ่านหนังสือ ไม่มีทางที่เราจะก้าวข้ามจากจุดที่เราไม่รู้ไปสู่จุดที่เรารู้มากขึ้น และยิ่งเราเพิ่มพูนสอดแสวงหาอ่านหนังสือในแนวเดียวกันมากๆเข้า เราก็จะทำให้ ตัวเรามีแผนที่มากขึ้นมีจุดมีเส้นทาง มีการวางแผนที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในการแสวงหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพในการพัฒนาสมาชีพต่างๆฉะนั้นต่อคำถามนี้ BaawThiเชื่อว่า ทุกคนคงจะได้คำตอบ ไม่ต่างกันมากนัก หรือมีใครที่คิดว่าการอ่านหนังสือไม่สำคัญแล้วนะครับ ไม่สำคัญเลยหรือว่ามีความสำคัญน้อย ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ คุยการอ่านกับBaawThiในคลิปที่1นะครับ BaawThiก็จะขอ ให้ท่านผู้ชมได้ กดติดตามด้วยนะครับเราจะมาพบกัน ทุกวันนะครับกับBaawThiการคุยการอ่านกับBaawThiนะครับ BaawThiก็จะมาแชร์ประสบการณ์ เท่าที่มีนะครับไม่ใช่นักอ่านอะไร ไม่ใช่นักอ่านตัวยงประเภทรู้หนังสือทุกประเภททุกชนิด หรือประเภทว่า ไปออกรายการเป็นแฟนพันธุ์แท้การอ่านอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ แต่BaawThiเชื่อว่าประสบการณ์ที่รักการอ่านชอบอ่านหนังสือ แต่แม้ว่าจะเป็นการชอบเฉพาะ ในชุด ของหนังสือในประเภทหนังสือบางชนิดก็ตาม แต่คิดว่าการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้อาจจะทำให้ท่าน ผู้ฟังได้แง่คิดบ้างนะครับไม่มากก็น้อย แต่ที่สำคัญครับBaawThiนี่เป็นคนได้คือได้ทบทวนตัวเองนะครับ ว่าสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับอาชีพตอนนี้ที่แนะนำในแนวเยาวชนอยู่นี้ BaawThiเชื่อมั่นเหลือเกินว่าการอ่านยังมีความสำคัญอยู่ไม่ใช่คำโกหก และจะยังคงสำคัญต่อไป เรื่อยๆตราบเท่าที่มนุษย์ ยังมีสังคมที่จะต้องเรียนรู้ ไม่ใช่สังคมของโรบอท มนุษย์ยังจำเป็นจะต้องอ่านหนังสือ แม้ว่าระบบ หนังสือบ้านเรา แม้ว่าการส่งเสริมการอ่านของบ้านเราจะเป็นยังไงก็ตาม แต่โลกใบนี้จะขาดการอ่านหนังสือไม่ได้เลย หนังสือจะยังคงสำคัญกับมนุษย์ เพราะBaawThiเชื่อว่า หนังสือนี้เป็นนวัตกรรมที่ยังคงเป็นนวัตกรรมที่คลาสสิก และเป็นฐานของการสร้างสรรค์อะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับมีอะไรก็เม้นเข้ามาคุยกันนะครับ เรื่องของการอ่าน คำโกหก หรือว่าการอ่านสำคัญจริงๆนะครับคุยกันมานะครับ พบกันใหม่ครับ คิดได้ไปเป็นเด้อคิดได้ไปเป็นครับ